ใบมีดปรับองศาได้นะพลิกซ้ายพลิกขวาครับ ดันดินเข้ารูปดี โอ้ ท่อเขาฮะ <laughs> ในเรื่องนี้ครับสุดจัดเหมือนกัน เอา สวัสดีครับต้อนรับท่านผู้ชมครับเข้าสู่ช่อง KANNIKA TRUCKS กับผมนะครับทินพ่อบัณฑิตในคลิปนี้ฮะพามาดูความแรงแห่งบ้านสอคนทัน จัดโดยผู้ใหญ่โรจน์ แล้วก็เสียร้อนนะครับคันนี้เจ็ดหกหนึ่งศูนย์ขับสี่ท่านผู้ชม ใบมีดสไลด์ปรับองศาได้ซ้ายขวานะครับ แหมมาสภาพนี้เลยเก่านอกฮะ สามแสนห้าครับ ถ้าเกิดมาสนใจลองติดต่อมาฮะศูนย์ แปด สอง แปด สาม ห้า สาม เก้า ศูนย์ หนึ่ง ตอนนี้ยังทำงานอยู่ที่เขตของจังหวัดสระแก้วครับ อำเภอวัฒนานคร รถทำงานทุกวันฮะ นี่ฮะ secret เขาอยู่ที่ท่อครับผู้ชมมาดูเถ้าแก่น้อยโชว์ให้ดูเสียร้อนครับร้อนท่อเซ็ง อามาดูฮะนี่ฮะ ใบมีดปรับองศาได้นะพลิกซ้ายพลิกขวาครับ ดันดินเข้ารูปดี สามแสนห้าครับ ยางก้างปลา บังยังใหญ่อยู่ หนึ่งร้อยห้าแรงครับ ชุดแต่งชุดนี้ หมดไปหลายแสนอยู่ ถามว่าสามแสนห้าแพงไหม ทางเจ้าตัวบอกว่าเฉพาะชุดสไลด์นี่ก็ปาเข้าไปแสนกว่าบาทแล้วครับ มามาดูพลังดันดินเขา โอ้ย ไอ้ที่ผมอุ้ยนี่คือมีแตนนะผู้ชม ตัวแตนฮะ เกาะ ตีรังเขา แม่ถ้อยเสียครับ เปิดปิด ตามจังหวะเลยฮะ อ่ะย้ำนะครับศูนย์ แปด สอง แปด สาม ห้า สาม เก้า ศูนย์ หนึ่ง สามแสนห้าครับ รถทำงานทุกวัน นี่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  ปรับองศามาแล้วครับ เพียงไม่มีดได้ก็สุดยอดแล้วฮะ แม่ ยอมสไตล์ บ้านนี้ขับรถได้ใจครับแบบนี้ เท่าแก่ จัดให้ แรงตามคำขอฮะ ปะ เดี๋ยวไปชมสมรรถนะเขาอีกครั้งหนึ่ง
บูทมันถึกเนี่ยครับ
อ๋อครับ
แล้วข้างในมันหลุดหน่อยนึงเพราะ
นะฮะ
ฟังหนังเคยพังอยู่ปีที่แล้ว
ครับผม
อันนี้มันถึงมาพังปีเนี่ย
ครับ เสียรอนยืนยันครับว่าถ้าเกิดว่าสนใจนะสภาพแบบนี้ เดี๋ยวซ่อมให้
ดูไอดูไอไม่มีไอสักนิดเลย
ไม่มีไอนะ ดูน้ำมันเครื่องก่อนครับ
ไม่มีไอ
อืมไม่ดันนะครับ ไม่มีไอ ควันไม่ขาวนะ ควันดำตลอดฮะนู่นแหละครับ <laughs> ผมชอบที่ปิดฝาถ้อยเสียเขาจังเลย เอา ขับซียืนยันครับท่านผู้ชม แต่ว่าเพลาหน้านั้นตอนนี้มีอาการหน่อยนึง แต่ไม่เป็นไรครับ เท่าแก่น้อยยืนยันครับถ้าเกิดว่าใครที่สนอกสนใจหรือว่าอยากจะซื้อไปใช้นะครับ เดี๋ยวในจุดตรงนี้ซ่อมให้ครับ เรียบร้อยครับในคลิปนี้ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามกัน ลาแล้วครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
แกไหนเรื่องก็แกนะ